สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ อี พี นี้ยังอยู่ในเรื่องราวของชายแดนไทยกัมพูชานะครับท่านผู้ชมครับผมจะมีเรื่องราวอะไรมาบอกกล่าวกันบ้างไปรับฟังกัน อาร์ บี ซี กองทัพภาคที่หนึ่งมาประชุมเที่ยงคืนเสร็จตีสองเพิ่มหัวข้อเด็ดบีบคอเขมรยึดคืนบ้านหนองจานล่าสุดเขมรเติมกำลังพลอีกหนึ่งกองร้อยคาดเดินหน้าขึ้นแนวรบเขมรหน้าด้านอ้างเป็นแคนดิเดตเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทยเรื่องใหญ่ส่งถึงสหรัฐอเมริกา เอ ที หก มาแล้วทัพอากาศส่งฝึกซ้อมแบบผสมเตรียมถล่มเขมรรายละเอียดทั้งหมดนี้ไปรับฟังกันท่านผู้ชมครับไปเริ่มต้นจากเขี้ยวเล็บของกองทัพกันหน่อยท่านผู้ชมครับเล็กแต่แจ๋วนะสำหรับเจ้าวูล์ฟเวอรีน เอ ที หก นะฮะท่านผู้ชมครับล่าสุดเพจของกองทัพอากาศ Royal Thai Air Force ครับได้ออกมาโพสต์ช่วงนี้กองทัพอากาศโพสต์ถี่ผิดปกตินะฮะท่านผู้ชมซึ่งออกมาโพสต์บอกว่ารับเขี้ยวเล็บ เอ ที หก ที เอช วูล์ฟเวอรีนให้แหลมคมเพื่อภารกิจในการสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดในการฝึกแบบผสมในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า กับทางสหรัฐอเมริกาฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด ส่งเครื่องบินรบโจมตี เอ ที หก เข้าร่วมการฝึกซ้อมแบบผสมครั้งนี้โดยเป็นครั้งแรกที่ผู้เชี่ยวชาญในหน้าที่ Weapon System Official หรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ ท่านผู้ชมครับจัดขึ้นที่วอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเชิญเข้าร่วมทำการฝึกผู้เชี่ยวชาญได้เป็นการขึ้นบินกับนักบินไทยของเรานะครับในการทำภารกิจการบินสนับสนุนทางอากาศอย่างใกล้ชิดซึ่งเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่มีความสำคัญในการสร้างความได้เปรียบในการรบให้กับกำลังทางบกในยุทธบริเวณโดยจะใช้จุดแข็งของกำลังทางอากาศที่มีความคล่องตัวแม่นยำและมีอำนาจทำลายล้างสูงเข้าทำลายเป้าหมายทางทหารภาคพื้นดินที่มีความสำคัญโดยใช้ชุดควบคุมทางอากาศยานหน้าในการควบคุมเครื่องบินเข้าโจมตีตรงเป้าอย่างแม่นยำนับเป็นโอกาสอันดีในการแลกเปลี่ยนประสบการณ์เพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญของสหรัฐอเมริกาที่มีองค์ความรู้ด้านอาวุธและเครื่องบิน เอ ที หก มาอย่างยาวนานรูปแบบการฝึกคุณคุ้นหูไหมท่านผู้ชมนั่นก็คือแผนยุทธบดินทร์นั่นเองนะครับโอ้โหสหรัฐจับมือสอนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับกองทัพอากาศครับออกมาโพสต์แบบนี้ท่านผู้ชมครับโพสต์ถี่ซะเหลือเกินช่วงนี้นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าไล่มันตั้งแต่กิฟเพน เอฟ สิบหก นะครับ ไทเกอร์ เอฟ ห้า มาเมื่อกี้ก็เป็นทางฝั่งของ Alpha เจ็ด และล่าสุดมาแล้วครับ เอ ที หก ท่านผู้ชมครับซ้อมฝึกถล่มเขมรนะฮะท่านผู้ชมดูจากการฝึกแล้วเนี่ยเหมือนกันกับ เอฟ หก แล้วก็กิฟเพนเข้าโจมตีซะเหลือเกินนะครับในการทำลายเป้าหมายยุทธบริเวณภาคพื้นนะฮะนี่ก็แสดงให้เห็นว่ากองทัพอากาศพร้อมสุดๆไปเลยตอนนี้ท่านผู้ชมครับเรื่องราวต่อมาไปดูข่าวในเรื่องราวของ อาร์ บี ซี กันหน่อยนะครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีเอามากๆท่านผู้ชมครับสำหรับกองทัพภาคที่หนึ่งนะครับในการพูดคุยกันกับผบ.ภูมิภาคทหารที่ห้าของเขมรหลังจากเดิมที่มีการพูดคุยกันสองข้อก็คือข้อหนึ่งให้เก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันนะครับข้อสองคือการปราบปรามสแกมเมอร์ร่วมกันท่านผู้ชมครับซึ่งเขมรปฏิเสธทั้งสองข้อนี้เลยนะครับตั้งแต่ประชุมกับกองทัพเรือแล้วนะครับในการประชุมครั้งแรกซึ่งเขาก็ยังไม่ตอบรับนะครับมาครั้งนี้ครับประชุม อาร์ บี ซี ของกองทัพภาคที่หนึ่งถึงแม้ว่าจะรอกันนานหน่อยก็ต้องบอกว่าเขมรเองนี่ไม่รู้มันเหลี่ยมไหนท่านผู้ชมครับนัดกันตั้งแต่บ่ายสองของเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมปีสองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมาประชุมนะฮะท่านผู้ชมก็เลื่อนไปเป็นบ่ายสามครึ่งบ่ายสามครึ่งก็แล้วนะครับห้องประชุมก็ยังโล่งอยู่เราเองเนี่ยขีดเส้นตายให้นะครับ สิบแปดนาฬิกาคือหกโมงเย็นท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรได้มีการส่งอีเมลแล้วก็โทรศัพท์มาซึ่งอ้างว่ายังจัดการเอกสารยังไม่เสร็จเพื่อยืนยันว่าการประชุมครั้งนี้ยังไม่ล่มนะฮะท่านผู้ชมครับแล้วก็มีการพูดคุยกันลากยาวกันไปดึกดื่นทางฝั่งของเขมรเนี่ยนะครับเดินทางมาถึงห้องประชุมสโมสรนายทหารมณฑลทหารบกที่สิบเก้าค่ายสุรสิงหนาถอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับในเวลาห้าทุ่มกว่าโดยประมาณนะครับซึ่งก็ได้มีการพูดคุยกันจนไปถึงตีสองเสร็จท่านผู้ชมครับเสร็จกันตีสองนะฮะเขมรกลับท่านผู้ชมครับดึกๆดื่นๆอย่างนั้นแหละซึ่งการประชุมเนี่ยผลที่ออกมาก็คือนะครับทางกองทัพภาคที่หนึ่งได้มีการเพิ่มหัวข้อเข้าไปอีกหนึ่งข้อก็คือข้อสามท่านผู้ชมครับหลังจากที่สองข้อก่อนนั้นก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดการปราบปรามสแกมเมอร์ข้อสามนี่เพิ่มขึ้นมาคือการจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องข้อนี้สำคัญมากๆท่านผู้ชมครับสำคัญไปในเรื่องของหนึ่งการกั้นรั้วตามแนวชายแดนทั้ง หนึ่งพัน กิโลและที่สำคัญก็คือเราจะทวงพื้นที่คืนบ้านหนองจานเราจะยึดคืนท่านผู้ชมครับตามรายงานนี่บอกว่าโดยมีการหารือถึงการปฏิบัติตามข้อตกลงทั้งสิบสามข้อใน วี ที จี บี ซี ที่ประชุมกันไปก่อนหน้านั้นที่มาเลเซียและมีข้อเสนอจากทางฝ่ายไทยสามข้อการเก็บกู้ทุ่นระเบิดร่วมกันร่วมกันปราบปรามสแกมเมอร์และแก้ไขปัญหาชุมชนที่ลุกล้ำพื้นที่บ้านจานจังหวัดสระแก้วเพื่อจัดการพื้นที่ชายแดนให้ถูกต้องท่ามกลางกระแสข่าวว่าหากชาวบ้านกัมพูชาที่เคยอาศัยอยู่ถ้าต้องการที่จะอยู่ตรงนั้นจะต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นซึ่งเรื่องนี้อาจจะเป็นการเปิดช่องให้เขมรทำเรื่องขอสัญชาติไทยเพื่อที่จะเข้ามาอยู่แต่จะต้องมีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดมีเกณฑ์และมีการพิจารณาต้องรอดูในเรื่องของระดับนโยบายเนื่องจากเรื่องนี้เป็นแค่ความคิดของฝ่ายความมั่นคงในการหาทางออกทางหนึ่งเท่านั้นเพราะบริเวณนี้เป็นของประเทศไทยจะต้องเด็ดขาดในเรื่องของการเอาคืนในพื้นที่ของประเทศไทยที่ชาวกัมพูชานั้นยึดครองมาอย่างยาวนานกลับคืนให้กับประชาชนชาวไทยที่น่าจับตาก็คือหากชาวกัมพูชาคนใดแสดงถึงความต้องการที่อยากจะเป็นคนไทยก็จะทำให้ฮุนเซนไม่พอใจเป็นอย่างมากคืออย่าเพิ่งตกใจกับประเด็นนี้นะฮะท่านผู้ชมครับผมมองว่าประเด็นนี้เป็นข้อเสนอที่ฉลาดและก็ร้ายกาจมากของกองทัพภาคที่หนึ่งมันไม่สามารถเป็นไปได้ในเรื่องของการขอสัญชาติไทยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนั่นก็เท่ากับว่าเป็นช่องทางหนึ่งที่ผมมองว่าอะถ้าการเจรจาครั้งนี้จะใช้หัวข้อนี้เข้าไปช่วยเนี่ยผมก็มองว่าเราได้เปรียบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเรื่องของการทวงดินแดนคืนนะฮะเพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขมรจะมาขอสัญชาติไทยบางคนอยู่มาเป็น แปดสิบเก้าสิบ ปียังขอกันไม่ได้ปัจจุบันนี้ท่านผู้ชมครับไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้สำหรับเรื่องนี้ที่เขมรจะมาขอสัญชาติไทยและคิดว่าฮุนเซนจะยอมเลยครับไม่ยอมอยู่แล้วนะฮะผมว่าการเพิ่มข้อสามเข้าไปเนี่ยถือว่าเป็นการบีบคอเขมรนะครับให้ยอมรับในเรื่องของเขตแดนอย่างที่บอกข้างต้นนะครับว่าเป็นการแก้ปัญหาเบ็ดเสร็จเลยนะครับไม่ให้มีปัญหาอีกในเรื่องของการแบ่งเขตแดนกันตรงนี้เองเนี่ยผมเชื่อว่าเขมรมันคงจะไม่ยอมอีกเพราะว่ามันตอดเล็กตอดน้อยของเรามามันรู้นะครับในเรื่องของเราถือแผนที่ หนึ่งต่อ ห้าหมื่น แต่ของมันเนี่ยหนึ่งต่อ สองแสน ยังไงมันก็ไม่ยอมท่านผู้ชมนอกจากจะบีบคอให้มันยอมรับนะครับปะทะกันอีกรอบแล้วก็เอาให้ราบคาบและค่อยมาตกลงเรื่องนี้ขีดเส้นชายแดนนะครับกั้นรั้วเลยทีนี้ผมว่าตรงนั้นน่ะจบแน่ที่สำคัญฮุนเซนจะต้องไม่อยู่ในประเทศกัมพูชาเพราะครอบครัวตระกูลฮุนเนี่ยทำให้เกิดปัญหาตรงนี้ถ้ายังอยู่ก็คงไม่สงบเพราะว่ามันจะตอดเล็กตอดน้อยเราไปเรื่อยๆล่าสุดท่านผู้ชมครับทางฝั่งของเขมรก็ยังคงเพิ่มกำลังอย่างต่อเนื่องนะครับอ่ะไปดูคลิปนี้รายงานจากเพจ Army Military Force นะครับท่านผู้ชมครับเปิดเผยคลิปนี้ออกมานี่ก็ประมาณสองกองร้อยนะมั้งเนี่ยตรงนี้ท่านผู้ชมครับเนี่ยเยอะนะท่านผู้ชมกำลังที่จะเดินหน้าขึ้นหน้าแนวรบนะครับซึ่งทางฝั่งของเขมรก็ยังคงละเมิดนะครับข้อตกลง จี บี ซี อย่างต่อเนื่องทั้งๆที่ก็มีการประชุมกันอยู่ณปัจจุบันนะครับมันจะสนอะไรที่ไหนอ่ะมันไม่รู้สี่รู้แปดอยู่แล้วพวกเขมรนะครับมันก็ยังคงเติมกำลังไม่หยุดนะครับท่านผู้ชม เติมกำลังขึ้นหน้าแนวเนี่ยก็ไม่ได้ว่าหรอกนะครับแต่มันไปตัดไม้ทำลายป่านี่สิเนี่ยท่านผู้ชมครับภาพชัดเจนเลยนะไอ้พวกเขมรแดงทั้งหลายเนี่ยเวลามันขึ้นชายแดนเนี่ยนะฮะมันจะไปตัดไม้ไปขายนะผู้ชมครับหลายปีที่ผ่านมานี่ปะทะ กับทหารพรานไทยของเราหลายรอบนะครับรวมถึงตชดตำรวจชายแดนของเราเนี่ย นะฮะบุกจับพวกนี้แหละเนี่ยสันดานมันนะครับเอาคลิปมาให้ดูกันนะซึ่งมันก็ไม่ได้ตัดอยู่ทางฝั่งไทยหรอกแต่มันเคยทำท่านผู้ชมครับอยู่ตามแนวชายแดนมันเคยไปทำมาแล้วนะครับ เนี่ยเขมร มันก็ถึง ไม่มีต้นมงต้นไม้ไงมองลงไปทางผามอยแดงนี่แทบจะไม่มีต้นไม้กันแล้วนะฮะทางฝั่งของเขมรท่านผู้ชมครับหลอนหนักไปกว่านั้นมันใส่ชุดกันสารเคมีเนี่ยเดินกันให้ว่อนแล้วสำหรับเขมรนะคอมเมนต์ทางฝั่งไทยนี่บอกว่าระวังมันจะเล่นสารเคมีเองเอออันนี้ก็น่าคิดนะฮะไทยของเราไม่มีแน่นอนครับในเรื่องของการใช้สารเคมีโจมตีเนี่ยแต่เขมรนี่ดูมันทำสิดู <laughs> กลายเป็นเรื่องตลกไปเลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นนโยบายของทางภาครัฐของเขาหรือเปล่านะครับที่พยายามที่จะใส่ร้ายเราอะเนาะซึ่งเรื่องนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าทางฝั่งของเขมรก็ละเมิดเราอีกอยู่เหมือนเคยนั่นแหละในเรื่องของการปล่อยข่าว fake news เพราะล่าสุดนี้โซเชียลเขมรพร้อมใจการกระจายข่าวสารของนายลีบูธพูท่านผู้ชมครับชาวเขมรที่ส่งจดหมายปิดผนึกไปถึงทรัมป์ประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาเพื่อเรียกร้องให้ทรัมป์ใช้อำนาจที่มีอยู่สั่งให้ประเทศไทยปล่อยตัว สิบแปด เชลยศึกที่ถูกจับกุมอยู่ในขณะนี้แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือนายรีบูธพูคนนี้อ้างว่าเป็นอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือว่าปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือซึ่งคล้ายกันกับนายไมเคิลบัฟฟาโลที่สร้างภาพตัวเองเป็นนักข่าวทำเนียบขาวที่มีชื่อนะครับเริ่มชักจะโป๊ะแตกขึ้นไปเรื่อยๆแล้วนะดูจากภาพตรงนี้เนี่ยเฮ้ยมันมุมเดียวกันกับไมเคิลบัฟฟาโลไปถ่ายเลยนะเป็นหุ่นขี้ผึ้งพ่อใหญ่ทำท่านผู้ชมครับเนื่องจากการสืบค้นข้อมูลของนายลีบูธคนนี้ได้พบว่าหลักฐานเนี่ยไม่ระบุนะฮะและไม่เคยเป็นตัวเลือกในการเข้าดำรงตำแหน่งของเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยในปี สองพันสิบเจ็ด ด้วยนอกจากนี้ยังพบว่าตัวนายของลีวูดพูเป็นผู้อพยพชาวเขมรที่อาศัยอยู่ในรัฐมินนิโซตาประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาของรัฐบาลกัมพูชาที่เกี่ยวข้องทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศการสื่อสาร ไอ ซี ที ของกัมพูชาพูดง่ายๆก็คือเชี่ยวชาญด้าน ไอ ที ของกัมพูชาแต่เพียงเท่านั้นนะครับน่าจะเป็นหัวโจกสแกมเมอร์ละมั้งผมว่าเนี่ยเอาละท่านผู้ชมครับช่วยกันแชร์ข่าวคราวนี้ให้โลกรู้กันอีกหนึ่งข่าวนะครับกำลังโจมตีเราหนักมากมันทำเอกสารเลยนะฮะไปถึงทางทรัมป์แล้วก็อ้างว่าเป็นเอกอัครราชทูตนะครับท่านผู้ชมครับเออเคยเป็นแคนดิเดตว่าอย่างนั้นโอ้โหดูความหน้าด้านของมันนะฮะไปยืนถ่ายรูปกับหุ่นขี้ผึ้งพ่อใหญ่ทรัมป์อีกแล้วเหมือนไมเคิลบัฟฟาโลไม่มีผิดเลยท่านผู้ชมครับ ซึ่งช่วงนี้นะครับเพจปลอมกำลังระบาดนะฮะท่านผู้ชมครับมาแจ้งเรื่องราวข่าวนี้กันหน่อยนะครับเพจของกองทัพที่สองนะครับอ่ะโดนซะแล้วท่านผู้ชมก็ขอให้ ระวังเพจปลอมนะครับในการใช้ชื่อที่ใกล้เคียงกับรูปแบบโปรไฟล์คล้ายคลึงกับกองทัพภาคที่สองที่แอบอ้างว่าเป็นข่าวสารจากทางข่าวเพจจริงของกองทัพภาคที่สองนะครับซึ่งถ้าดูให้ดีๆนะครับตอนนี้เพจของกองทัพที่สองมีผู้ติดตาม สองจุดห้า ล้านนะท่านผู้ชมครับอ่ะดูกันให้ดีๆด้วยนะฮะท่านผู้ชมก่อนที่จะเข้าไปเม้นไปเสพข่าวนะครับก็ต้องบอกว่าต้องติดตามข่าวสารจากเพจของกองทัพภาคที่สองแต่เพียงเท่านั้นนะครับสำหรับเรื่องราวจากทางชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชม อี พี นี้ผมมีข่าวสารมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับฟังรับชมกันจนจบคลิปนะครับให้กำลังใจแนวหน้ากันต่อไปตราบใดที่ยังไม่สงบนะครับสำหรับแนวชายแดนไทยกัมพูชานะฮะท่านผู้ชม อี พี นี้ขอตัวลาไปก่อนครับขอบคุณท่านสวัสดีครับ